ฝากถามนะครับถึง DSI หน่อยครับที่คุณบอกว่าลุงอัดไม่มีหลักฐานนะครับคุณลองใช้สมองที่คุณมีอยู่เนี่ยนะครับผมหวังว่าสมองของคุณน่ะอาจจะยังมีหลงเหลืออยู่บ้างนะครับที่เอาไว้สำหรับคิดหรือวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆนะครับ เพราะว่าคุณเป็นถึง DSI ถ้าสมองไม่เหลืออยู่เนี่ยนะครับก็ลาออกไปครับอย่ามานั่งอยู่ใน DSI เหตุผลเพราะที่คุณบอกว่าลุงอัดไม่มีหลักฐานผมอยากจะถามนิดนึงนะครับว่าถ้าลุงอัดไม่มีหลักฐานทำไมลุงอัดสามารถที่จะไปยื่นเรื่องฟ้องตรงต่อศาลได้และก็ศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องด้วย เพราะอะไรครับถ้าลุงอัดไม่มีหลักฐานศาลจะนัดไต่สวนมูลฟ้องเพื่ออะไรแต่เพราะขั้นตอนมันไม่สามารถไปได้เพราะคนที่ชื่อว่าเป็นแม่ไม่ต้องการทวงความยุติธรรมให้กับลูกเลยไปถอนนะครับ ไปถอนฟ้องออกจากศาลลุงอัดก็เลยไม่สามารถที่จะเอาหลักฐานไปไต่สวนมูลฟ้องได้ แต่ผมอยากถามว่าถ้าวันนี้ลุงอัดไม่มีหลักฐานในการที่จะไปยื่นฟ้องตรงต่อศาล ทำไมศาลถึงนัดไต่สวนมูลฟ้อง นะครับ ทำไมศาลถึงนัดไต่สวนมูลฟ้องคุณลองใช้สมองที่คุณมีอยู่เนี่ยคิดคิดแล้วก็คิดซะ นะครับ อย่าเอาแต่สมองนะครับเอาหัวไว้ใส่หมวกอย่างเดียวเพราะเอาหัวไว้ใส่หมวกอย่างเดียวนะมันไม่เกิดประโยชน์นะครับคุณ DSI และผมถามหน่อยเถอะครับว่าคุณ DSI เองนะครับบอกว่าลุงอัดไม่มีหลักฐานใช่ไหม ถ้าลุงอัดไม่มีหลักฐานนะครับแล้วบอกว่าลุงอัดนะครับไปยื่นกล่าวหาคนอื่นเขาไปใส่ร้ายคนอื่นเขาบอกให้คนที่คุณพูดอะ ว่าเขาโดนใส่ร้ายโดนกล่าวหาน่ะ ฟ้องดำเนินคดีลุงอัดเลยครับไปฟ้องตรงต่อศาลเลยครับแน่จริงหรือเปล่าถ้าแน่คุณบอกเขาเลยครับ เอ่ยชื่อไปเลยครับคุณไปบอกเลยครับว่าคุณลุงอัดเป็นคนนะครับไปกล่าวหาเป็นคนให้ร้ายเป็นคนนี่ไปคุณเอาตรงนั้นไปฟ้องศาลได้เลยครับบอกให้คนที่ถูกกล่าวหาไปฟ้องศาลได้เลยครับและอีกอย่างนะครับคุณไปบอกกับผู้ต้องหานะครับว่าลุงอัดฟ้องตรงต่อศาลไว้นะเก่งจริงนะครับฟ้องเท็จกับลุงอัดหน่อยครับลุงอัดรออยู่แน่จริงหรือเปล่าครับคุณ DSI ถ้าคิดว่าลุงอัดไม่มีหลักฐาน จะต้องกลัวทำไมครับทำไมไม่ฟ้องเท็จนะครับกับลุงอัด ทำไมไม่ฟ้องกับที่ลุงอัดไปเนี่ย ไปยื่นเนี่ยลุงอัดก็พูดชัดเจนไม่ใช่เหรอครับว่าลุงอัดฟ้องใคร นะครับลุงอัดกล่าวหาใครถ้าคิดว่าเขากล่าวหาโดยไม่มีหลักฐานกล่าวหาแบบไม่มีข้อมูลหรือกล่าวหาเท็จ ฟ้องกลับสิครับคุณDSI ฟ้องกลับเลย แน่จริงฟ้องกลับครับอย่ามาแต่มาแถลงข่าวโง่งี่เง่าแบบนี้ผมบอกเลยครับว่าวันนี้การแถลงข่าวของคุณนะเป็นการแถลงข่าวที่โง่งี่เง่าที่สุดที่ผมเคยพบมา เพราะอะไรครับมาแถลงข่าวเรื่องผ้าผืนนี้นะครับ ผ้าที่ส่งมาจากประเทศนอกเลยนะครับคุณมาแถลงข่าวคุณมาให้ความสนใจคุณมาให้ความสำคัญกับไอ้ผ้าผืนนี้นะครับ ทั้งที่ผ้าผืนนี้ประชาชนอย่างผมไม่เคยให้ค่าไม่เคยให้ความสนใจและลุงอัดก็พูดไว้ตั้งแต่ทีแรกแล้วว่าไม่เคยให้ค่าและไม่เคยให้ความสนใจกับผ้าผืนนี้แต่พวกคุณไปหมกมุ่นนะครับไปเสียเวลากับผ้าผืนนี้ทำทุกที่วิถีทาง แล้วก็เอาเรื่องของผ้าผืนนี้ออกมาบอกว่ามันไม่เป็นหลักฐานมันไม่เป็นอย่างนี้มันไม่เป็นหลักฐานมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่คุณพยายามที่จะทำให้มันเป็นหลักฐานเท่านั้นเอง วันนี้คุณออกมาแถลงข่าวมันให้เห็นชัดเจนว่าการทำงานของคุณไม่มีประสิทธิภาพอะไรเลยการทำงานของคุณประชาชนไม่ได้สนใจประชาชนไม่ได้เชื่อมั่นเลยการทำงานของคุณนะครับบอกเลยไม่คุ้มค่ากับเงินเดือนของภาษีประชาชนที่จ่ายให้กับคุณเลย เพราะฉะนั้นจำเอาไว้นะครับ คุณ DSI ถ้าคุณคิดว่าไม่ลุงอัดไม่มีหลักฐานลุงอัดกล่าวหาคนอื่นลุงอัดใส่ร้ายคนอื่นเก่งจริงฟ้องกลับครับ เก่งจริงฟ้องกลับครับผมเชียร์ให้คุณฟ้องกลับเลยแน่จริงคุณฟ้องกลับครับลุงอัดไปฟ้องตรงต่อศาลเอาไว้ถูกปะ แล้วคุณแม่ไปถอนฟ้อง คุณก็ให้ผู้ต้องหาเลยครับ ฟ้องกลับในข้อหาฟ้องเท็จนะครับจะได้เจอกันจะได้รู้กันว่าลุงอัดมีหลักฐานหรือไม่มีหลักฐานในเมื่อคุณมั่นใจว่าลุงอัดไม่มีหลักฐานอะไรฟ้องเลยครับอย่ารอช้านะครับอย่าดีแต่พูด ช่วยฟ้องกลับลุงอัดหน่อยครับถ้าคุณคิดว่าลุงอัดไม่มีหลักฐานอะไรช่วยฟ้องกลับหน่อยครับ แล้วทำไมคุณถึงบอกว่าคุณไม่ได้หลักฐานจากลุงอัด เหตุผลเพราะอะไรครับ เพราะว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าหน่วยงานของคุณเป็นหน่วยงานที่เชื่อถือไม่ได้หน่วยงานของคุณเป็นหน่วยงานที่ไม่มีค่าสำหรับสายตาประชาชนเขาถึงไม่อยากเอาหลักฐานเอาไปให้คุณไงเอาไปให้คุณเพื่ออะไรครับ ฮะในเมื่อแต่ละคนนะที่เขาเข้าไปน่ะเขาเข้าไป ให้ปากคำให้ข้อมูลคุณแล้วคุณเอาข้อมูลนั้นไปทำอะไร เอาไปนั่งเทียนเฉยๆนะครับแล้วคุณก็จะมาขอหลักฐานขออย่างงู้นอย่างนี้คุณเป็น DSI คุณต้องไปหาข้อมูลเองไม่ใช่วันนี้มารอข้อมูลจากประชาชนส่งไปให้คุณ พูดให้ชัดเจนเลยก็ได้ครับที่ประชาชนไม่ส่งข้อมูลให้คุณเพราะประชาชนไม่เชื่อมั่นการทำงานของคุณไม่ศรัทธาวิธีการทำงานของคุณและไม่เชื่อใจการทำงานของคุณวันนี้นะครับ DSI เป็นแค่กระทรวงนะครับที่เปลืองงบเปลืองภาษีของประชาชนเท่านั้น มีเอาไว้เพื่อกินเงินเดือนจากภาษีประชาชนผ่านภาษีของประชาชนเท่านั้นตอนนี้บอกเลยว่าประชาชนไม่เคยสนใจ DSI ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว และบอกเลยว่าชัดเจนตอนนี้มีประชาชนสนใจไหมครับ มีใครพูดถึง DSI ไหมครับมีใครอยากให้ DSI เข้ามาทำคดีนี้ครับเพราะอะไรครับเพราะประชาชนรู้อยู่แล้วว่า DSI พึ่งไม่ได้ DSI ไม่มีความยุติธรรม DSI เป็นแค่หน่วยงานที่ตั้งขึ้นมาเพื่อให้เปลืองภาษีประชาชนเท่านั้น เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดคุณแน่จริง คิดว่าลุงอัดไม่มีหลักฐาน เก่งจริงฟ้องกลับลุงอัดเลยครับ ผู้ต้องหาทั้งหมด 5 คนบนเรือ ฟ้องกลับลุงอัดในข้อหาฟ้องเท็จเลยครับเพราะลุงอัดฟ้องไว้บนศาลในมาตรา 288 ด้วย ก็คือเจตนาฆ่าเก่งจริง ฟ้องกลับลุงอัดเลยครับ แล้ว DSI บอกว่าลุงอัดกล่าวหาคนอื่นนะครับโดยไม่มีหลักฐานก็ให้ไอ้คนที่ DSI ก็รู้นี่ว่าเป็นใครชื่ออะไร บอกให้เขาฟ้องกลับลุงอัดเลยแน่จริง รออยู่นะครับ ลุงอัดรอให้ฟ้องอยู่ อย่าดีแต่พูดครับ DSI ใช้สมองอ่ะที่เหลืออยู่น้อยนิดเนี่ยนะครับให้เป็นประโยชน์บ้าง อย่าใช้สมองนะครับเอาไว้แค่สวมหมวก อย่าใช้หัว เอาไว้แค่ใส่หมวกแล้วกันแดด